สบายดี สบายดีเด้อ มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ แกงหน่อไม้เต็มถาดเลย มาแต่เฮือนนางอ้นแล้วก็แกงหน่อไม้กิน มาแซบๆ เอาอยู่เฮือนนางอ้นแหน่ มาเอาอยู่กอเฮือนแหน่ <laughs> ตื่มกัน มากินนำแม่หมอนเด้อ พุ้นทางพุ้นก็ควัดถ่านอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น ควัดถ่านจกถ่านแล้วมื้อนี้ เพิ่นยังบ่ได้กินดอก เพิ่นเฮ็ดเวียก แม่หมอนกินคนเดียว มาพี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ยามมื้อแลง แซ่บๆ <laughs> มาแต่เฮือนนางอ้นก็ต้มหน่อไม้แกง มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลานมาทุกผู้ทุกคน ข้าวนำแม่เด้อ ขออนุญาตนั่งนะนี่เด้อ นี่มันนั่งแต่หมอบคัด ปวดเข่า โรคอิหยัง โรคหัวเข่า โรคเกาต์ โรคอิหยัง มันก็บ่ฮู้ดอก อยู่นำยาเลยคุมื้อนี่ กินยาตลอด สองสามมื้อกินเทื่อนึง บ่ได้กินคุมื้อ สุดยอดแกงหน่อไม้ แซ่บ ใส่ผักขะแยง อันนี้ลูกโดด บ่ได้แกงเผ็ดปานใดเด้อ ใส่ลูกโดด อยากเผ็ดก็กัดเอา บ่ได้หุงข้าวเจ้า กินกับแกงหน่อไม้เนาะ กินข้าวเจ้ากินกับแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มาซดแกงหน่อไม้นำแม่หมอนเด้อ นำยายเด้อ <laughs> มาเด้อเพื่อน เพื่อนทางเยอรมัน เพื่อนทางอเมริกา มาเด้อ มาเด้อ น้องนุ่งหมดทุกคนมาเด้อ น้องสาวคนงาม ทางแคลิฟอร์เนียมาเด้อ กินนำเอื้อยเด้อ แกงหน่อไม้เด้อล่ะเด้อ <laughs> แล้วก็ทางอเมริกา ลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนนะ ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจ แม่หมอนก็อยู่นำกำลังใจนี่แหละคู่มื้อนี่ สาธุ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ร่างกายแข็งแรงเนาะ คือลูกหลานบอกมานั่นแหละ ลูกหลานก็คือกัน ขอให้ร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง คือกันกับแม่หมอนเด้อ อยากไปไสก็ไป ยามเฮาไปได้ ยามเฮากินได้ อยากกินหยังก็กิน จั่งใดเฮาก็กินบ่ได้ จั่งใดเฮาก็ไปบ่ได้เนาะ แม่หมอนปีนี้ส่ำนี้ ปีหน้าจักสิส่ำใดยังบ่ฮู้ สิไปได้หรือบ่ ปีนี้ยังไปได้อยู่ มีหมู่มีคู่ชวนไปไสก็ไป ไปนำหมู่ เนี่ยเผ็ด อันนี้ก็เผ็ดอยู่ได้ เสียวๆ เนี่ยก็ได้ สิกินหลายมื้ออยู่ดอก ได้อยู่หม่องโลหนึ่ง แม่หมอนเก็บมา เจ้าเพิ่นคือเอาน้อยแท้บอกให้เอาเป็นกระสอบ โอ้ย ถือมาเนาะหนัก แล้วพอได้กินกระยาแล้ว เจ้าเพิ่นเอากระสอบมาให้แต่ละคนแต่ละคนให้เก็บแต่กระสอบ โอ้ย เก็บเอาดอก หากเพชรตัวหูนะเพิ่นให้เก็บเอาหมด หูมาเพชรตัวผู้ตัวแม่แม่มอนก็ให้กันได้ยินนี่แหละ <laughs> เผ็ดขนาด หูดับนะ ป้าตัว ลมเผ็ดอ่อนไม่ได้อ่อนเด้อ เผ็ดเด้อนี่ผู้ดับนิ่งๆ ใส่ข้าวเบื่อพอดีอวดตัว แกงแบบนี้ละแซ่บแกงหน่อไม้ แกงน้ำใสบ่แซ่บ ใส่ข้าวเบื่อ เห็ดพอดีขุ่นอวดตัวนะมันแซ่บ บ่มีหมักบวบบ่มีหมักอื้อ เฮ็ดกระตุน ใส่ลูกโดดสามหน่วย สี่หน่วย ตัวนี้กัดบ่หมดแล้ว เผ็ดแฮง หมดหน่วยครึ่ง ถ่านลุ ลุก็เลยจกซะ ดับไฟแม่นคืน เอาไปเลยจักสอบเตานะ มื้ออื่นก็ไปส่งให้นางอ้นเพิ่น เพิ่นซื้อนำแม่ 10 สอบ 200,000 ให้อ้ายไปส่งมื้ออื่น สมะเผ็ด แต่มะเผ็ดอันนี้ เจ้ากัดจะโดนก็ยังเผ็ดอยู่ โพดแล้ว <laughs> มันเผ็ดอะไรได้ ลึก ผู้เจ้าปลูกก็คือบ่ได้ขี้ถี่ใจกว้างแท้ เขาว่าหมากเผ็ดนั่น ผู้ใดปลูกหมากเผ็ด เผ็ดนั่นเป็นคนขี้ถี่เขาว่า เป็นคนใจกว้าง ปลูกหมากเผ็ดบ่เผ็ด เพิ่นว่านี่เด้ อันนี้มันคือเผ็ดแต่เราใจดี <laughs> เจ้าของสวน <laughs> ให้เก็บอะไรเหรอ โน่เก็บซ้ำเพิ่มเลย เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนหน่อยเด้อ <laughs> กำลังใจ กำลังใจ บาย